บรรยากาศก็อึมครึมอยู่นะ เหมือนฝนจะตกนะฮะ ก็ตรงนี้ครับผม ที่เราจะทำการยกกันนะฮะ นี่ครับ เขาขุดหลุมตีผังไว้เรียบร้อยแล้วนะครับผม อ้าวไม่มีลูกออสด้วยครับ เฮ้ยมีลูกออสด้วย โอ้โห เอาลงฝั่งนู้นเสร็จแล้วต้องขอ <laughs> ปิดกล้องอันนั้นไว้ก่อนนะกล้องมือถือนะเพราะว่านู่นครับ ฟ้าร้องมาแล้วครับผม กลัวว่ามันจะลงกลางแจ้งนะพี่น้อง ออกได้ไหมล่ะโซ่ โซ่ออกได้ป่ะเอาตัวนี้ใส่เนี่ย ก็สวัสดีครับสวัสดีทุกท่านนะฮะยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง BNT Siripong นะครับผม ครับวันนี้ผมจะพาทุกท่านนะเอาเสานะฮะ เจ้านี้นะครับผมเป็นเสาหน้าหกนะครับ ซึ่งเป็นเสาที่เป็นบ้านโมเดิร์นที่ ไล่ระดับเสานะคือไม่ได้เสาจะไม่ได้เท่าเสมอกันนะครับ
ว้าว
มันจะไล่ระดับเสานะฮะเสาหน้าจะสูงเสากลางจะไล่ระดับลงมาทีละสามสิบนะครับทีละห้าสิบเซนนะตัวนี้ทีละห้าสิบเซนนะครับผม แล้วก็จะได้ไปยกให้ลูกค้านะครับแต่ว่าเผอิญว่าวันที่จะยกนะมันตรงกับวันที่เราจะไปยกเสากองนู้นนะผมกองนู้น นะ
Okay.
ก็แต่ว่าเจ้านั้นเขาบอก เลิกงามยามยกมาก่อนนะผมก็เลย จะต้องได้ไปยกให้เขาก่อน ส่วนตัวนี้นะ ก็จะให้ช่างเขาทำการยกเสาเอกเสาโทไว้สองต้นก่อนนะเดี๋ยวผมจะกลับมายกให้ อ่าลูกค้านะผม มันทำยังไงได้เนาะรถมันมีคันเดียวนะผม มีคันเดียวแล้ว พอ เลิกยกตรงกันนะวันเดียวกันนะมันก็จะต้องได้ทำแบบนี้นะครับผม
Okay.
หรือไม่นะถ้าถ้าเลิกมันไม่ตรงกันผมก็จะไปยกเสาเอกเสาโทไว้ก่อนนะ ไปมัดจำไว้ก่อนนะยกเสาเอกเสาโทไว้ให้บ้านหลังหนึ่งก่อนแล้วก็วิ่งไปอีก เจ้าหนึ่งนะฮะถ้ามันไม่ตรงกันแต่อันนี้มัน เลิกมันตรงกันนะผม ก็เลยอยากให้ลูกค้าเขายกเสาเอกเสาโทไว้ก่อนนะ เราจะเอาไปกองไว้หน้างานกันเลยนะผมวันนี้นะ ก็เดี๋ยวจะไปคุยกับลูกค้าอีกครั้งหนึ่งนะถ้า เขาใจร้อนให้เขายกเอาเอง <laughs> นะครับ ก็โอเคครับเดี๋ยวเราจะเอาเสาขึ้นรถกันเลยนะครับผม ก็โอเคครับเสร็จเรียบร้อยแล้วครับผมสำหรับการเอาเสาขึ้นรถนะครับผมต่อไปก็จะเอาไปส่งลูกค้าครับ ก็ลูกค้าบอกว่ารีบๆมานะครับผม
Okay.
เมฆกำลังเริ่มก่อตัวแล้วผม ก็มันจะได้เอาเข้าไปข้างในผังนะฮะเดี๋ยวรถจะติดหล่มอยู่ในผังนะ ก็เดี๋ยวเราจะต้องรีบไปแล้วครับผม ไปกันเลยครับ ก็โอเคครับพี่น้องครับมาถึงเรียบร้อยแล้วนะผมบรรยากาศก็อึมครึมอยู่นะเหมือนฝนจะตกนะฮะ ก็ตรงนี้ครับผม ที่เราจะทำการยกกันนะฮะ
Wow.
นี่ครับ เขาขุดหลุมตีผังไว้เรียบร้อยแล้วนะครับผม
Okay.
เราจะเอาเสามากองเรียงไว้ก่อนนะครับผม เดี๋ยวลองเรียงไว้ทำนองไหนเนี่ยโอ้มันจะเข้าได้บ่ อืม ดินบวมมากเลยนะ อ่ะโอเคเดี๋ยวผมจะลองเอารถเข้ามาก่อนนะผม ก็ถอยเข้ามาแล้วครับไม่กล้าเข้าลึกนะ กลัวมันจะจมนะพี่น้อง นี่เห็นไหม ไม่รู้ว่ารถอะไรมา ผ่าตรงนี้นะเมื่อ น่าจะช่วงนี้แหละต้นฝนนี่แหละ นะ เอ้าไม่มีลูกออสด้วยครับ เฮ้ยมีลูกออสด้วย โอ้โห เนี่ยโอเคเราจะเอาเสาลงกันแล้วนะผม ก็โอเคครับ เอาลงฝั่งนู้นเสร็จแล้วต้องขอ <laughs> ปิดกล้องอันนั้นไว้ก่อนนะกล้องมือถือนะเพราะว่านู่นครับ ฟ้าร้องมาแล้วครับผม กลัวว่ามันจะลงกลางแจ้งนะพี่น้อง โอเคต่อไปเราก็จะเอาเข้าช่องนี้ครับผม เดี๋ยวจะหาไม้มาลองนะฮะบริเวณ ที่มันเป็นรอยล้อรถที่มันมีน้ำขังนะตรงนี้นะ ก็เดี๋ยวผมจะ เอาแผ่นไม้ของผมนั้นมาลองแล้วก็จะเดินรถเข้ามาเลยนะครับผม
Okay.
มาเรียงไว้ให้ลูกค้าฝั่งนี้ก่อนนะครับผมโอเคเดี๋ยวเอามาเรียงเลยครับผม พอเลย ฮะ ไปอีกนะเอาลองใส่ไปอีกนะ พอเออพอพอ รู้ปะไม่ทั้งนั้น ไม่ตัวนี้ อยู่ฝั่งทางนั้น ติดบอไม่ไม่ตัวนี้อยู่ฝั่งทางนั้นติดบอ เอาไว้ปากหลุมเลยนะพี่น้องจะได้ทำง่ายเวลาถ้าช่างจะมายกนะ ตัวนี้สามเมตรห้าสิบ นะครับ ก็ น่าจะใช่แหละสามเมตรห้าสิบละตัวนี้นะฮะ ถ้าไม่ใช่เดี๋ยวให้ช่างเขาเปลี่ยนเอานะพวกวันวันวันที่เรามายก <laughs> อ่าตัวนี้ก็จะเป็นสามเมตรถ้วนนะฮะต้นหลังสุดนะครับ
Okay.
ก็เดี๋ยวเราจะเอาไว้ต้นหลังครับ ได้ไหมเนี่ย ได้ปะ โอเคครับเดี๋ยวเหวี่ยงมาเลยครับ ก็ได้ทำเลดีมากนะครับอยู่ทางเข้าหมู่บ้านเลยแล้วก็ติดถนนใหญ่นะ แล้วก็ข้างหลังก็เป็นทุ่งนาโอ้โหวิวดีมากเลยนะ สุดยอดมากเลยทำเลตรงนี้นะ เอาไปไปนะหุ่นคือเก่านะ อ่า หย่อนลงปากหลุมเหมือนเดิมครับ ช่างจะได้ทำง่าย นะครับ อ่าโอเคครับ ก็ต้องขออภัยด้วยนะถ้าไม่ได้ถ่ายตั้งตั้งถ่ายนะเอาไปทางพี่ไหม เอาเชียงๆพี่ก็ได้ เพราะว่า เมื่อกี้ฟ้าแลบนะพี่น้อง กลัวเหมือนกันนะพี่น้องนะขี่ไล่ก็ย่านตายอยู่ด้วย <laughs> มันเอาแน่เอานอนไม่ได้ครับถ้าฟ้าร้องแบบนี้นะกลางแจ้งแบบนี้นะ ก็ต้อง ระมัดระวังเอานะพี่น้อง ออกได้ไหมล่ะโซ่ โซ่ออกได้ป่ะเอาตัวนี้ใส่เนี่ย เอาเข้าไปอีก เอาใกล้ๆฐานเลยเอาใกล้ๆรีมที่เขาเทเลยนะมันจะได้ทำง่ายนะครับ ก็ นู่นครับมาใกล้จะถึงเราแล้วนะผมเมื่อกี้ก็ร้องไปสามสี่ทีแล้วฟ้านะ ทำงานหน้าฝนมันก็อันตราย แบบนี้แหละครับผม ก็โอเคครับเสร็จเรียบร้อยแล้วครับผมสำหรับการเอาเสามาเรียงไว้ในหลุมให้ลูกค้านะผม
Okay.
เพราะลูกค้าน่าจะได้ยกเองนะครับผม <laughs> เสาเอกเสาโทนะ ก็เรียงไว้เสร็จเรียบร้อยแล้วครับผม ก็น่าจะถูกต้องแหละนะครับ ยกเอาเด้อ <laughs> นี่เหรอยกเอาเด้อ <laughs> เออเดี๋ยวแกเสาเอกเสาโทไปก่อนแล้ว มันมือเลิกมันตรงกันเนาะ
เก้นแล้วมาอยู่
หิวขึ้นเทอละซีแล้วเนาะ โอ้ขนไหม้มาแล้วคุณ อ่ะโอเคครับผมก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะผม ก็สำหรับคลิปนี้ก็คงจะมีเพียงเท่านี้นะครับผม สำหรับใครที่สนใจนะฮะในงานแบบนี้ก็ฝากกดไลค์กด subscribe กดแชร์ไว้ด้วยนะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนครับฟ้าร้องมากเลยนะครับผม โอเคครับสวัสดีครับ